ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นคนลงนะครับ จีบไหมเดี๋ยวดูอนาคต
ถ้าผมชอบเขามาตั้งแต่แรกป่านนี้ผมก็จีบมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
ตอนนี้ไม่อยากจะคิดเรื่องมีลูกหรือไม่มีลูก แต่งงานไปก่อน
ไนน์เอ็นเตอร์เทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ วันนี้อยู่กับใบเตยพรพจี
ผมข้าวฟ่างสมประสงค์ศรีบัวครับ
อืมวันนี้เราก็มีข่าวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเพียบเลยนะ
ครับ เริ่มด้วยข่าวแรก เอาใจใบเตยก่อน
อะไร
หนุ่มๆเกาหลี
เออ ใครคะ
<laughs> กับอีจงซอกครับ
อืมรอดูเลยนะ อีจงซอกโอป้า
ฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ เรามีข่าวของทั้งหนุ่มพีช พชรถูกกล่าวหาว่าไปเป็นมือที่สามของความรักคนอื่นซะงั้นเลยแต่ไม่เท่าข่าวนี้แน่นอนค่ะ
ฮะ
เรื่องหัวใจของหนุ่มป้องณวัฒน์นะคะ กับการโพสต์ ไอ จี ปริศนาประมาณว่าสละโสดแต่เขาบอกว่าโดนแฮ็ก ไอ จี ค่ะ
จริงๆผมบอกตรงนี้แล้วว่าผมไม่ได้ไม่ได้เป็นคนลงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครลง ถ้าคนรู้จักผม คนสนิทกับผม จะรู้ว่าสำนวนที่เขียนหรือว่า มันไม่ใช่ตัวผมเลยอะ
นี่คือคำแก้ตัวเอ้ยชี้แจงของพระเอกเจ้าเสน่ห์ป้องณวัฒน์ที่ยืนยันว่าภาพดอกไม้พร้อมข้อความไม่โสดแล้วนะรู้อย่าง
ถึงแม้จะเคย ตั้งแต่สมัยก่อนผมเป็นแฟนใครเป็นแฟน
และติดแฮชแท็กถึงไฮโซไวอ้อเอ้ยธัญวัน ที่โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในวันวาเลนไทน์น่ะ เขาไม่ได้เป็นคนลงเองนะจ๊ะ และก็ไม่ใช่ฝ่ายหญิงโพสต์เพื่อสร้างกระแสแน่ๆ แต่คาดว่าน่าจะโดนแฮ็กซึ่งทันทีที่รู้ตัวมีภาพดังกล่าวใน ไอ จี ส่วนตัวก็รีบลบออกทันที พร้อมทั้งย้ำชัดว่าความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง เป็นเพียงน้องในก๊วนเพื่อนที่สนิทด้วยกันก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็คือก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละครับ เพราะว่า มันยังไม่ได้อะไรถึงขั้นนั้น แล้วก็น้องเขาก็เด็กมาก
ไม้ช่อนั้นคือของพี่ป้อง
เปล่าครับ รุ่นนี้ไม่ต้องซื้อดอกไม้ครับ เอาตังค์ไปกินข้าวไปเที่ยวดีกว่า จีบไหมเดี๋ยวดูอนาคต ตอนนี้รู้จักแล้วก็คุยรู้เรื่องก็ว่ากันไปก่อน
คือคืออย่างที่บอกแหละคือถ้าผมรู้จักเขามาตั้งนานแล้วถ้าผมชอบเขามาตั้งแต่แรกป่านนี้ผมก็จีบมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
ยืนยันชัดเจนว่าข้อหามือที่สามทำลายรักของสาวเก้าสุภัสรากับหวานใจนอกวงการหนุ่มซูเปอร์น่ะไม่ใช่หนุ่มพีช พชรแน่ๆเพราะ status ระหว่างเขากับสาวเก้าเป็นแค่เพื่อนที่ร่วมงานกันมานานเกือบสี่ปีเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าเราทำงานด้วยกันแหละไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันแล้วก็แบบก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยคือคงแล้วคงเห็นรูปแบบคุณก็ถ่ายรูปก้าวลงใน อินสตาแกรมหรือว่าเจอกันเรื่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยที่คนจะสามารถคิดไปได้
<laughs>
ถึงแม้จะคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงไทยมานานกว่า สิบสาม ปี ผ่านงานละครมาแล้วก็หลายเรื่อง แต่พอนางเอกหุ่นปังปูไปรยาได้จรดปากกาเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ The Society Management ที่อเมริกา เจ้าตัวก็เตรียมวางแผนไปเรียนการแสดงและเรียนภาษาที่เป๊ะอยู่แล้ว ให้แน่นยิ่งขึ้นค่ะ เพราะตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานหนังงานโฆษณา รวมถึงแฟชั่นโชว์บนเวทีระดับโลกอีกด้วยค่ะ
ก็เดี๋ยวกลางปีจะมีไปเรียนการแสดงที่อเมริกาค่ะ ก็หาครูแล้ว แล้วก็เรียน voice coach เรียนเสียง เรียน เอ่อสำเนียง ทั้งๆที่ปูจริงเป็นคนที่พูดไม่ค่อยมีสำเนียง แต่ก็ถ้ายูอยากจะเป็นแบบชัดจริง ๆ ฝรั่งก็ต้องเรียน
แต่ถึงแม้สายงานในต่างประเทศจะไปได้สวยขนาดไหนนะคะ แต่สาวปู่ย้ำชัดว่างานในประเทศไทยก็ไม่ทิ้งแน่นอน เพราะยังไงก็คิดถึงแฟนคลับที่รักอยู่เสมอค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่กังวลว่ามีทายาทเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นจะมีปัญหา สาวคริสหอวังวัย สามสิบเจ็ด ปี จึงได้ทำการฝากไข่ไว้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ทั้งเธอและคุณแม่เห็นด้วยกับความคิดดังกล่าว แม้จะยังไร้วี่แววงานวิวาห์กับแฟนหนุ่มไฮโซเซนธราพุทธในเร็วๆนี้ก็ตามค่ะแถมนักแสดงหน้าหมวยยังเปรยๆอีกว่า ถ้าถ่ายละครเสร็จเมื่อไหร่ ก็อาจจะไปพบแพทย์เพื่อฝากไข่เพิ่มอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายละครเสร็จอาจจะอาจจะไปฝากเพิ่มค่ะ เพราะจริงๆคือพอเริ่มอายุมันมีอายุแล้วมันไม่แข็งแรงเท่าแบบยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ตอนนี้ไม่อยากจะคิดเรื่องมีลูกหรือไม่มีลูกต้องข้าม step แต่งงานไปก่อน
เตรียมพร้อมขนาดนี้หนุ่มเซนได้ยินแล้วรีบแห่ขันหมากมาขอด่วนๆเลยนะจ๊ะ
อ่าสวัสดีครับผมอีจงซอกครับ
ก่อนจะไปส่งยิ้มละลายใจสาวน้อยสาวใหญ่ในงาน สองพันสิบเจ็ด อีจงซอก Fan Meeting Variety in Bangkok ซุปตากิมจิแถวหน้าอีจงซอกจากซีรีส์ Hot W ก็มาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไทยอย่างเป็นกันเอง ซึ่งเขาก็ฝากบอกขอโทษแฟนคลับทุกคนที่รอการกลับมาไทยอีกครั้งของเขานานไปหน่อย แถมยังแฮปปี้มากที่แฟนๆให้การต้อนรับที่สนามบินอย่างอบอุ่นอีกด้วยค่ะโดยหนุ่มจงซอกยังบอกว่าคิดถึงอาหารไทยมาก มาครั้งนี้ก็เลยกินผัดไทยไปสามมื้อแล้ว และยังขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับซีรีส์ของเขาอย่างดีมาตลอด ซึ่งหลังจากจบงานแฟนมีตติ้งที่เมืองไทย เขาก็มีซีรีส์และภาพยนตร์ต่อคิวเปิดกล้องถ่ายทำต่อทันที และหนุ่มจงซอกสัญญาว่าจะทำงานอย่างหนักเพื่อตอบแทนความรักและการสนับสนุนของทุกคนอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ
มาดามสุขมาแล้ว
มาอะไร
มาดูไก่กัน
ไม่ใช่ มาดามสูวันนี้เขาบอกว่ามีทั้งเรื่อง hardcore สิบแปด บวกใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องน่ารักคลุกคลีงุงงินะคะ
ครับ
มาจากน้องณิรินลูกของคุณแม่หนิงค่ะ
สดใสแสนสน มาดามขอยกให้น้องณิรินลูกสาวสุดที่ love ของแม่หนิงปณิตาไปเลย เพราะออกอีเวนท์ทีไรไม่เคยงอแงให้คุณแม่ปวดหัว ขนาดประชันกับพี่ชาปุยนักบอลรูปหล่อ ก็ยังไม่ออกอาการเขินสักนิด แถมยังช่วยคุณแม่ตอบคำถามพี่ๆนักข่าวด้วย น่ารักอ่ะ
เห็นนมไปหมดแล้ว เห็นนมไปหมดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
มาต่อที่หุ่นแซบเสียของหนุ่มโออนุชิต ที่พักหลังมาเนี้ยขยันโชว์ซิกแพคให้สาวแท้สาวเทียมชื่นชมฟรีๆใน ไอ จี อยู่บ่อยๆ ซึ่งมาดามมาสะดุดตรงที่รูปเนี้ย อือหือ ใครต่อใครเขาก็จิ้นกันว่าหนุ่มโอกล้าหาญชาญชัยถึงขนาดไม่ใส่กางเกงเลยอายุ
เหมือนกับว่าแปรงสีฟันมันดูปิดตรงนั้นไว้ แล้วโอก็คงไม่ ไม่ประนามตัวเองว่าแหมเอา แปรงสีฟันปิดก็มิดมันดูมันไม่ใช่อ่ะอย่างน้อยก็ควรจะใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าแปรงสีฟันนะ
แต่เจ้าตัว confirm แล้ว ทราบแล้วเปลี่ยนนะคะสาวๆ คริกคริก
เป็นยังไง
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับเตย
ไม่แปรงแล้ว อย่างนี้มีแต่คนบอกว่าเอาแปรงทิ้งไปเถอะ <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน เวลาเดิมกี่โมงคะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ใช่แล้วคืนนี้เราสองคนลาลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ไนน์เอ็นเตอร์เทน